ไฟไหวก็ไอ้นี่ไปกันเลย
โอ้ สุดเลยทำเนาะวันนี้เช้า นำญาติโยม พม่ามา ทานข้าวต้มทานอาหารเช้าที่ ร้าน อันนี้ร้านอะไรนะโยมเนี่ย
ร้านข้าวต้ม
ข้าวต้มอะไรนะ
ข้าวต้มปลาวา
เหรอ
ปลาวานครับ
เหรอ อ๋อเห็นทางรีสอร์ทแนะนำมาไง นี่เปิดมานานหรือยัง เปิดมานานแล้วเนาะ อันนี้เขาเรียกตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรตลาดอะไร
หลังป้อมหน้าเซเว่น
หลังป้อมหน้าเซเว่นในหาดประวานเนี่ยเนาะ หาดอะไรนะหาด
ไม่
เออ
ผมคนสงขลา
อ๋อมาอยู่นี่
ใช่
อ๋อ โอเค
เจ๊เขาต้องมีน้อยมาเลยนั่งเลยเจ๊มานั่งตรงนี้ ข้างใน มีสองถ้วยเลย
ขายดี ขายดีไหม
พอได้ค่ะ
พอได้เหรอ นี่
อู้ถ้ามาเทศกาลนะ
ถ้ามาเทศกาลนี่
3 โมงหมดแล้วค่ะหมด
คนเยอะ 9 โมงเช้าก็หมดแล้วอ๋อ
เก็บแล้วค่ะของเช้าเที่ยงหมดแล้ว
ตรงนี้เปิดมานานหรือยังโยม20 กว่าปีแล้ว ตรงนี้เขาเรียกหาดอะไรเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้เขาเรียกหาดอะไร หาด
อะไรนะคะ
ที่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
คลองวาฬอ่ะ
หาดคลองวาฬ
คลองวาฬเลยที่ตรงนี้นะคะ
อ๋อคลองวาฬเลย
เจ้าของเสียบเองจ้า
พอดีพาโยมพม่ามาเยี่ยม ที่ด่านสิงขอนก็เลยแวะมาพักก็เลย พามาทานอาหารเช้าตรงนี้ เดี๋ยวกลับกรุงเทพแล้ว
โอ้เนี่ย
ลูกศิษย์คนขับรถเข้าห้องน้ำยังไม่ออกเลยเหรอ <laughs> มันเข้านานจัง อ๋อ เอเนาะที่นี่เขาเรียกว่าคลองวาฬ คลองวาฬคลองวาฬ ตลาดยามเช้า อากาศดี บรรยากาศดี อ่ะ